สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเด้อสวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC นะคะ <laughs> ตาพริกแบกลังใหญ่เลย ของผู้ใดพ่อใหญ่พริก โบโห ของแม่วรรณานะคะวรรณา ทองสุข ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งของมาให้เด็กๆ เล่นนะคะ ของเล่นเด็กนะคะเนี่ยแม่วรรณาทองสุขขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไป รีวิว ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยว มิ่งมิ่งมิ่งเล่นฮับอีพ่อมิ่ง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  <laughs> ฮับพ่อแล้วนี่ฮับของฝากแล้วนี่ นี่เดอะแก๊งตัวเล็กๆของเรานี่ มารับของเล่น โอ้ย มวนบ่ครับมวนบ่ มวนบ่ครับ มีกองดินเลยกองดินไหมครับ ผมได้เล่นแล้วครับ โอ้ยเห็นอีหยังก็เล่นได้เมิด ตัวหน่อยนี่ เล่นได้หมดเลยตัวเล็กตัวเล็กนี่ตัวเล็กคุณ โอ้ โอ้ <laughs> เอาเอาเออเอาเอาเอา ของขากันกับแม่ เอาขึ้นมาเบิ่งนี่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 เร็วเร็วเร็ว ดินงามๆนี่เร็ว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  มิ่งเออเอาวืนขึ้นมา ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ ดินก็สวยดินก็สวยค่ะดินสวย เดี๋ยว เอามาให้น้องมิ่งเล่นสบายใจเฉิบเลยพุ่นพุ่น เออ ได้เล่นดินไหมเนาะครับเนาะ มีทรายมีทรายแล้วก็มีดิน เอาบนลูกบนบนลูกบนนะ บนครับบนนั่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะอือ อือ อือ อือโอ้ย สนุกกันใหญ่เลยครับสนุกกันใหญ่เลยครับโอ้ย หุ่นหุ่น อุ้ยมามวนแท้นอ มามวนแท้นอ มวนแท้นอ โอ้ยม่วนคักม่วนคักพ่อม่วนคัก ขอบคุณครับอีพ่อขอบคุณครับ ที่สั่งดินไม่ผมเล่นครับพุ่น เฮ้ย ว่ามันธรรมดาไม่ใช่ธรรมดานะหุ่นนะหุ่นนะโอ้ แข็งแรงมากเลยครับ เดี๋ยวจะให้พี่เดียวเอาวิตามินซีมาให้กินนะครับจะได้แข็งแรงกว่านี้เยอะ ปงเปงปงเปง ปงเปงปงเปงโอ้ ครับผมครับผมพุ่นพุ่น สุดยอดเลยพุ่นเอา เอา เล่นกองดินเนาะ คึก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 คักคึกคักคึกคัก <laughs> คึกคักคึกคักคึกคัก <laughs> ไม่รู้จะบ่นไปทำไมอ่ะฮะ พุ่น พุ่น โอ้ เอ๊ะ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 มามาลูกมาเร็วเร็ว เอ๊ะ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  <laughs> เล่นไปพลางๆดอกก่อนเด้อมิ่งเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอา เอา โอ้ยได้เล่นดิน ผมได้เล่นดินแล้วครับผมได้เล่นดินแล้วครับคุณ โอ้น สุดยอดเลย โป่งเปง โป่งเปงครับโป่งเปง โอ้โห ล่มกะล่มล่มกะแห้ง ล่มจังสี่ล่มมีอย่างน้อนี่เนาะล่มป่าขอน มิ่งถือกล่ม ห่าวตัว ผมห้าวครับผมห้าวผมถูกลมครับคุณ โอ้ในกองดินเล่นดีคักเนาะ คุณ เด็กเด็กเอ้ยเด็กเด็กน้อยความรู้เรายังน้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เด็กหน่อย เด็กหน่อยกำลังเรียนรู้ค่ะ โอน โอน คือมาม่วนแท้น้อครับ คือมาม่วนแท้น้อครับ เอ้ย คือม่วนแท้น้อครับ เอ้ย พุ้นน่ะ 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 มิ่งครับ มิ่งครับ พุ้น สุดยอดเลยครับ สุดยอด ความดื้อ ความมึน ไม่ต้องให้ใครเลยครับ ให้ผมครับ ให้ผม เอิ้น เด็กน้อยดื้อ เด็กน้อยดื้อ อย่านะ อย่านะ โอ้ นั่น มืนตาสิบ่ขึ้นแล้ว หลับตามิบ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 แล้ว เออ ง่วงนอนละแม่ FC ง่วงนอนแล้ว มาแล้วครับ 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 มาแล้ว <laughs> อือ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว บนครับบน เอาบนครับบน บนลูกบน บน บนครับบน บน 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 เอาแต่เล่นแต่เบิ่งพุ้น พุ้น เอ้า เอ้า พุ้นไปซอยอีพ่อเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหยังพ่อ เฮ็ดหยังพ่อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อือ อือ แม่ แม่ เอาทิม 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 เร็วๆ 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 อีพ่อ เร็วๆ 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 เร็ว เออ เอาออก เออ นี่อันนึง ก็ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่าน ก็ขอให้แม่ๆ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ มาดูตัวป่วนของเรานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ